อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสองนิ้วจริงหรือเปล่า แล้วก็อันนี้คือความต่างครับ ใช้ Hammer Wax กับไม่ใช้ Hammer Wax พอจอดเสร็จแล้วมันก็จะติดตรงนี้แล้วตัวนี้ก็ทำงานอยู่ครับผม ก็ ก็จะไม่มีฝุ่นเลยเห็นไหม อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสว่านโรตารี่ ของ Milwaukee นะครับ แต่ตัวนี้มันจะติดตัว Hammer Wax มาให้ด้วย อ่าถ้าเป็น ตัวเดิมๆของเขาเนี่ยจะจะเป็นแค่นี้นะครับ เป็นแค่ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์โอ้โหไปนู่นแล้ว <laughs> ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ ก็จะเป็น ตัวเครื่องดูดฝุ่นแบบติดตั้งกับตัว อ่าสว่านโรตารี่ของ Milwaukee ได้เลยครับ โดยเขาเป็นตัวที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าจะมีตัวขั้วบวกขั้วลบ อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถไปเสียบเข้ากับตัวเครื่อง Milwaukee ได้เลย แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นสเกลครับ เอาไว้ใช้ว่าเราจะต้องเจาะยึดความ อ่าเจาะยึดพุกที่ความลึกเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถตั้งสเกลตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมสอนวิธีใช้ตอนติดตั้งสว่าน ส่วนที่สามครับก็จะเป็นส่วนของ ตัวเก็บฝุ่นครับผม ก็บีบตรงนี้แล้วก็เอาออกง่ายๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวผม บีบก่อน อ่าใช่ นี่ก็ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของที่เก็บฝุ่นนะครับ เราสามารถถอดไปทิ้งได้ โดยฝุ่นมันจะผ่านการกรองมาตรงนี้ครับผม อ่า เราก็สามารถ เททิ้งฝุ่นได้เลยนะครับ โดยการ แกะ อ่าเนี่ยครับ มันแน่นหน่อยนะ แกะสดเลยแล้วกัน นี่ นี่ก็ฝุ่นเต็มเลย ยังไม่ได้ เททิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ให้เยอะแล้วก็ ละเอียดมากเนี่ยครับ นี่เป็น ฝุ่นแบบว่าที่เราเจาะนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในปอดเราอะครับ ส่วนกรองตัวนี้ จะเป็นกรอง HEPA filter นะครับ ก็สามารถล้างน้ำได้เลย ตัวนี้มันจะเป็นกรองพลาสติกนะ ไม่ใช่กระดาษ แค่นี้ก็สามารถใส่กลับเข้าไปอย่างนี้ได้แล้ว อ่า เดี๋ยวเราดูวิธีติดตั้งครับผม วิธีใส่กรองกลับก็ตรงนี้จะมี แง่งง่ายๆนะครับ ใส่เข้าไปแค่นี้แหละครับ ให้ลงล็อกแล้วก็กดเข้าไปแค่นี้เสร็จแล้ว พร้อมใช้งานแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ สว่านโรตารี่ครับ เดี๋ยวผมเอาดอกก่อนออกก่อนนะ ปึ๊บ หัวของสว่านโรตารี่จะมีสองดอกสองแบบนะครับ แถมมาในชุดก็คือ หัวที่จับดอก เอส ดี เอส Plus กับหัวที่เป็นสามจับสำหรับจับดอกสว่านกลมทั่วไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีสามโหมดก็คือ โหมดกระแทกคือโหมดเจาะปูน แล้วก็ปิดกระแทกเนี่ยก็สามารถใช้เจาะเหล็กได้ แต่หลักๆก็จะใช้เจาะปูนมากกว่า แล้วก็จะมีโหมดสกัดด้วยสำหรับสกัดทำลายนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราใส่หัวเป็น เอส ดี เอส ไว้แล้ว อ่า วิธีติดตั้งเครื่องดูดฝุ่นก็ติดตั้งเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลย ปึ๊บเนี่ยครับ ดู ขั้วให้ตรงแค่นั้นเอง เราก็ใส่เข้าไปเลย อุ้ย นะ อ่า ให้ดังแก๊กแบบเมื่อกี้นะครับ ก็แค่นี้พร้อมใช้งานแล้ว เราก็ ใส่แบตเตอรี่ครับผม ดอกสว่านก็สามารถใส่ได้เลย นี่จะเป็นแบบ เอส ดี เอส ก็แค่ดังกึกอย่างนี้ก็ใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่ก่อน นี่ก็จะเป็น แบตเตอรี่ ห้า แอมป์นะครับ ใส่ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว ก็จะสังเกตว่า จะมีเสียงเครื่องดูดฝุ่นทำงานนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเครื่องดูดฝุ่นจะทำงาน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเคาะฝุ่นให้เข้าไปในกระเป๋าอีกทีหนึ่ง อ่า อันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนการทำงานของเขาอ่า เมื่อกี้ที่ติดไว้ครับ วิธีตั้งดอก อันนี้เรากด กดให้มันเด้งออกไปก่อน ก็คือเราก็จะได้ความยาวของดอกมาแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้เราต้องการจะเจาะลึกเท่าไหร่ สมมติว่าผมต้องการจะเจาะลึกเข้าไปหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วน้อยไปไหม สองนิ้ว อันนี้ คือไออันหลังเนี่ยตั้งให้ตรงก่อน ส่วนความลึกก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับว่าจะเราต้องการให้ลึกเข้าไปกี่นิ้ว อย่างสมมติหนึ่งนิ้วก็ตั้งงี้ เวลาที่เราเจาะเข้าไปอ่ะ มันก็จะเป็นตัวเบรก
ที่มันตัด
อันนิ้ว สมมติว่าเราไปต่อปุ๊บ สองนิ้วก็ ขยับเอาอย่างนี้เลย อ่า ส่วนใหญ่พุกก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินสองนิ้วหรอก มันก็จะตั้งประมาณนี้ครับ แต่อย่าลืมตั้งตรงนี้ให้เสมอกันก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ขนาดที่เราต้องการจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเจาะครับผม เจาะปุ๊บ อ่าเราก็เจาะ โอเค พร้อมยัง พร้อมยัง
ยังนับเป็นเวลาอยู่เลยไหม
อะ
มันนับเป็นเวลายังไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ใช่ พอเจาะเสร็จแล้วมันก็จะติดตรงนี้แล้วตัวนี้ก็ทำงานอยู่ครับผม ก็ ก็จะไม่มีฝุ่นเลยเห็นไหมมันก็สามารถดูดฝุ่นไปได้หมด ทีนี้เดี๋ยวลองแบบ ลองแบบไม่มีไอ้เครื่อง hammer vac นะว่ามัน มันช่วยเราทำงานมากแค่ไหน อ่า อันนี้ถ้าเราจะเจาะสองนิ้วหนึ่งหล่ะเราก็ต้องกะความยาวของดอกสว่านว่าอ่าประมาณนี้นะเหลือสกอตเทปพันไว้นึกออกไหมแล้วเวลาที่เราจะเจาะปูนเนี่ยดูฝุ่นนะครับก็สามารถดูดฝุ่นไปได้หมดทีนี้เดี๋ยวลองแบบ ลองแบบไม่มีไอ้เครื่อง hammer wax นะว่ามัน มันช่วยเราทำงานมากแค่ไหน อ่า อันนี้ถ้าเราจะเจาะสองนิ้วหนึ่งหล่ะเราก็ต้องกะความยาวของดอกสว่านว่าอ่าประมาณนี้นะเหลือสกอตเทปพันไว้นึกออกไหมแล้วเวลาที่เราจะเจาะปูนเนี่ยดูฝุ่นนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสองนิ้วจริงหรือเปล่าแล้วก็อันนี้คือความต่างครับ ใช้ hammer wax กับไม่ใช้ hammer wax ก็ลองดูว่า เลือกแบบไหนก็สำหรับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับก็ซื้อเครื่องสว่าน เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนี่ย สามารถแลกซื้อไปในชุดเดียวกันได้เลยแบบนี้เลยไปครบชุดเลยเพราะเพราะถ้าซื้อแยกอ่ะ สว่านหมื่นสามตัวนี้อีก ห้าพัน กว่าบาทก็ตกประมาณ หมื่นแปดพัน แต่ตอนนี้ครบชุดเหลือเท่าไหร่นะมัด ประมาณหมื่นกว่าบาทประมาณ หมื่นหกไหมหมื่นห้าหมื่นหกโดยประมาณ ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกได้อันนี้ไปด้วยก็เหมือน ได้ตัวนี้ไปในราคาแค่ สามพัน บาทสนใจก็ ติดต่อที่ Milwaukee เมืองทองธานีหรือ Milwaukee รังสิตได้เลยครับ